วันนี้ฝนก็ตกนะครับ ก็ตกเยอะพอสมควรนะครับ ตกตั้งแต่ช่วง เช้าๆเลยนะครับ ก็ตกแบบนี้ทั้งวันนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นๆค่ำๆก็หยุดนะครับ พื้นยังเปียกอยู่เลยนะครับ ก็เมื่อกี้ผมเดินมาแถวๆนี้นะครับ มีเต่าอยู่ ก็ไปหยิบกล้องมานะครับ ก็กลับมานะครับ ก็หาเต่าไม่เจอแล้ว เต่าก็เดินมาทางนี้แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับ ตัวก็ใหญ่ใช้ได้นะครับ เต็มกำมือเลย เมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะครับเต่า เดินไปตรงนู้นเร็วมากเลย ครับ เดินไปมุมนู้นนะครับ แค่แป๊บเดียวเอง กำลังจะ ไปให้อาหารกุ้งที่ด้านหลังนะครับ แล้วก็บังเอิญเจอเต่านะครับ แถวนี้ก็มีอยู่พอสมควรเลยนะครับ เจอมาหลายตัวละ นานๆก็จะเจอตัวหนึ่งนะครับ ก็เอามาดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะปล่อยลงแหล่งน้ำเหมือนเดิมนะครับ บางคนเขาก็จับไปกินกันนะครับ แต่ว่าผมไม่กินนะครับ สงสารเต่าด้วยนะครับ เราก็จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ ให้เขาอยู่กับธรรมชาติ เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เต่าก็ค่อยๆโผล่หัวออกมาแล้วนะครับ โอ้ลงน้ำอย่างรวดเร็ว ดำน้ำมาแล้วครับ ส่วนบ่อนี้ก็เป็นมาโมแคปนะครับ ขึ้นมาลอกคราบ ด้านบนสาหร่ายเลยนะครับ